อันนี้มาก่อนเวลานะ ก็มานั่งรอจองเวลาตอน 6:15 นาทีไว้เนาะ คือถ้าจะมาทานร้านเนี้ยต้องมีโทรศัพท์นะ มีแบต แล้วก็มีแอปเขานะ เพราะว่าเวลาจองสั่งอาหารทำอะไรก็ต้องทำผ่านแอปทุกอย่างเลยนะ อันนี้ก็มานั่งรอ Pinchos เปิดนะคะ อุ้ยทำไมสีสวยจัง ว่ามองลอดแว่น <laughs> มานั่งรอประมาณ 30 นาที ก็ดีแล้ว เพราะว่า อากาศดีๆแล้วคนน้อยเนาะ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ แล้วก็ ประมาณ 5:45 50 6 โมงประมาณนี้ก็เลยคนน้อย Pinchos ก็ร้านที่อยู่ตรงนั้นหัวมุมสีดำ สีดำดำ ร้านนั้นร้านนั้นนะคะ ร้านตรงนั้น รอใกล้ถึงเวลาเดี๋ยวจะเดินไป แล้วก็ตรงนี้เป็นร้านของแม่ เขาเรียกว่าอะไร ลูกพี่ลูกน้องพี่คริส เอ้ย หลานสิ ก็ข้ามถนนไปถนนอันนี้เป็นถนนแบบทางคนข้ามเนาะ ก็มีไฟแดงไฟเขียว แล้วก็จอดตรงหัวมุมทางขวานิดหน่อย ก็ดีใกล้ๆ สบายสบายคนน้อยดี เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ แล้วก็ตอนเย็นแล้วด้วย ตรงนี้นะคะ ตรงนั้นน่ะ ก็จะเป็นตู้ป๊อปคอร์น ก็คือไปจองเนี่ย ก็ได้ป๊อปคอร์นมาใช่ไหม แล้วก็จะได้รหัสมาสั่งอาหาร ก็ให้กินป๊อปคอร์นระหว่างอาหารรออาหารนะ เขาก็จะมีผ้าเช็ดมือให้ด้วยนะ ถ้าไม่พอใจก็เดินเข้าห้องน้ำนะ อันนี้บรรยากาศภายในเนาะ ผัดไทย is จะซัมผัดไทย <laughs> เราไปกินอะไรมามั่ง กินจะได้รีวิวถูกเนาะ อันนี้อยู่บนเตียงแล้วนะ พี่กิ๊ดอะสั่งน้ำเขาเรียกว่าคล้ายๆแบบโค้กอะไรอย่างงี้ก็แฟนตาอะแฟนตาแก้วหนึ่งแก้วหนึ่งนะ แก้วหนึ่งก็29 Swedish โครนูนะ เราคิดเป็น3 42ก็แก้ว120เนาะ อยู่ไหนนะ เขาก็จะมีแอลกอฮอล์มั่งแอลกอฮอล์ฟรีด้วยก็มี หรือว่าแบบ drink แบบอะไรแบบเนี้ยแบบ น้ำแบบน้ำผสมโซดานู่นนี่นั่น อะไรประมาณนี้ แล้ว นี่ไง น้ำส้มใช่ป่าวะ ส้มส้ม apple cider ไม่ใช่ เนี่ย น้ำแบบเนี้ย คล้ายๆแฟนตา29ใช่ปะอันเนี้ยที่เราดื่มไป แล้วก็อาหารอะ เขาก็จะมีแบบอันเล็กๆ แต่เขาไม่ได้บอกขนาดกรัมนะว่าขนาดเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 30 กรัม ไม่เกิน 50 กรัมอะไรพวกนี้แล้วแบบเล็กๆมาก เอ้ย ประมาณนั้นแหละแบบเล็กอย่างละขีดนึงอะไรอย่างเงี้ย เรากินผัดไทยไป อันนี้เราสั่งมา อันเนี้ยเราสั่งมาเขาเขียนบอกว่ามีศรีราชา มายองเนส แล้วก็ coriander พริกกาดกรูกา ก็คือมีแตงกวากับ coriander ก็คือผักชีดอง แล้วก็คล้ายๆพวกซาลาเปาเนาะ แต่ crispy pork เป็นหมูทอด เป็นแบบหมูทอดกรอบ แล้วก็ใส่แบบคล้ายๆแป้งซาลาเปา เมนูนี้แบบแป้งไม่ผ่าน หมูทอดนี่คือรสไม่มีรสชาติอะไรเลย แล้วก็ไอแตงกวาดองนี่คือดี ผักในรูปให้มาน้อย ให้มาเยอะเกินไป ของจริงให้มาน้อย เมนูนี้คือเฉยๆ ที่อร่อยก็คือได้แตงกวาดอง แล้วเราใส่ dressing อย่างอื่นเพิ่มเนาะ เมนูใหม่เขาเยอะอันเนี้ย แบบไม่ได้ไปตั้งนานละ แล้วก็สั่งอันนี้ Hot Chili Cheese Sandwich ให้พี่คิด ตอนแรกนางสั่งแค่ 3 อย่างแล้ว เพราะว่านางไม่เคยไป แล้วเราก็แบบกลัวนางไม่อิ่ม เราก็เลยสั่งอันนี้เพิ่มอย่างหนึ่งเนาะ แล้ว ก็คือชิ้นประมาณแค่นี้ <laughs> แล้วความหนาประมาณนิดเดียว 49 ใช่ไหม ก็คืออันเนี้ยดูน่ากินกว่าไออันเมื่อกี้นี้นะ แล้วอันเนี้ยโห เห็นไหม ดูเหมือนจะใหญ่ใช่ไหม <laughs> ของทุกอย่างคือแบบของไซส์แบบตุ๊กตา <laughs> ร้านตุ๊กตาเขาในร้านคอนเซปต์ร้านเขาจะเป็นแบบว่า คล้ายๆเขาเรียกว่า Circus Circus ใช่ไหมวะ <laughs> แบบเขาเรียกว่าคล้ายๆแบบเป็นสวนสัตว์มหัศจรรย์อะไรอย่างเงี้ย Ox fillet ชิ้นเนื้อชิ้นประมาณ 3 นิ้ว เนี่ยประมาณเท่านี้แหละ แล้วก็ไอเราก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ potato mousse เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่มันบด แบบมันบดอะ <laughs> คล้ายๆมันบดเอาไปทอดมากกว่า <laughs> เหมือนแบบมันบดเอาไปทอด2ชิ้น ชิ้นละประมาณเหมือนคุกกี้อะ <laughs> แล้วก็มีซอสแต่ tomato นี่คืออร่อยมาก น่าจะเป็นแบบอินลักมา น่าจะเป็นแบบดองมา คือมะเขือเทศนี่อร่อย แล้วให้มาแบบ ครึ่งช้อนโต๊ะอะ แล้วก็ให้ซอสมา แล้วก็ซอสอร่อย อันเนี้ยเราให้มา chili béarnaise sauce เนี่ยอร่อย อ๋อ grilla tomorrow ก็คือแบบเขาบอกว่าเป็นแบบ มะเขือเทศที่เอาไปเผา แล้วก็เหมือนแบบสับๆแล้วมา เจียวๆในกระทะอะไรประมาณเนี้ยเนาะหรือว่าแค่คลุกๆแล้วก็พี่คิดเอา original แฮมเบอร์เกอร์ คือชิ้นประมาณเท่านี้ในคลิปอะน่าจะมีอยู่นะ เหมือน มั้งลองไปดู ชิ้นละประมาณเท่านี้ก็อร่อยดีพี่คิดว่าหมดก็แบบก็ดีอะแบบไม่ได้แบบหูอะไรเงี้ย แล้วก็ นางสั่งอะไรไหม นางสั่งหอมทอดด้วยนะรู้สึกอะ ไม่ได้สองอันวะ ทำไมนี่ได้สองอัน ไหนอะนี่ไงหอมทอดได้สองชิ้นอะนาง และสองชิ้นจริงๆสองชิ้นเล็กอะ มอสซาเรลล่าเลิกเลงก็คือมีชีสข้างในด้วย Vet du att det är inte bara rökling utan de har ost också inne?
Va?
De har ost också inne, vet du det?
Oh.
เขารู้เขาบอก
Nej.
ก็เท่านั้นแหละ แล้วก็อันนี้เขาสั่ง ครูซาลิดาอะไรวะ นั่นแหละ อ่านไม่ออก ฟรีเมียนมอสซาเรลล่า ก็คือเป็นขนมแล้วก็ขนมปัง3ชิ้นเล็กๆ แล้วก็มีมอสซาเรลล่าชิ้นเล็กประมาณนี้ แล้วก็มีมอสซาเรลล่าชีส ข้างใน แล้วก็มี sweet chili ข้างใน โอ้โห แล้วก็ อ๋อ ไมซ์ดีฟนี่เอง แล้วก็นางสั่งอะไรเพิ่มไหม ไม่มีแล้วไหม ไม่น่าจะไม่มี และเราสั่ง <sighs> อันนี้ ผัดไทยหายไปไหน ผัดไทย หายไปไหนอ่ะ เราสั่งผัดไทยอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาผัดไทยไม่ใช่หรอ หรือว่ามันหมดวะ เพราะว่า ผัดไทยหาย ผัดไทยหายไปไหนอ่ะ สาหร่าย เพราะตอนสั่งอ่ะมีผัดไทยด้วยนะ แต่ เส้นอ่ะ ดีนุ่มดี เส้นนี่คือกำลังดี แต่ ซอสนี่คือแบบเปรี้ยวไป น่าจะเป็นซอสสำเร็จรูป อ้าวหายอ่ะผัดไทยอ่ะ เวกอนสิเวกอ่ะ ฟิชราดัมเพลงอ้าวผัดไทยอายแล้วลูกเอ้ย ว่ามันจะอยู่ในเมนูของ vegetarian หายไปไหนเนี่ย ไม่มีอ่ะ สงสัยหมด น่าจะหมด น่าจะหมด อาหารตุ๊กตา อาหารเส้นไหว้ แปลกแฮะ ผัดไทยหมด นั่นแหละ นั่นแหละนะ หน้าตา พอไปดูนะ ก็คือแบบ เป็นครั้งที่2ที่มาร้านนี้เนี่ย เหมือนปีละครั้งเลย ก็คือ กินบุฟเฟ่ต์อิ่มกว่า แต่มาร้านเนี้ยแล้วสนุกไง เพราะว่าร้านเขาสวยใช่ไหม ถามว่าแพงไหม ถ้าพูดตรงๆเลยนะ มันก็แพง เปล่าวะ ไม่รู้อะ ถ้าสมมติพูดว่าแฮมเบอร์เกอร์ 59 50 มันก็คำเดียวใช่ปะล่ะ คำสองสามคำ อ่ะสามคำ อ่ะสำหรับคนเรา ถ้าสมมติพี่คิดอาจจะ2คำ และให้ไปกินแฮมเบอร์เกอร์แมคโดนัลล์หรือว่าแม็กซ์ของสวีเดน คือแบบแฮมเบอร์เกอร์มินิ2อันก็คือ100ถ้าไปกินแม็กซ์สวีเดน ชุดหนึ่ง100ก็คืออิ่มกว่า ก็คือร้านนี้ก็อาจจะแพง แต่ด้วยบรรยากาศเขา แบบอะไรอย่างเงี้ยไม่แพง นะ แบบมันถูกใจทั้งเด็กผู้ใหญ่ทุกวัยอ่ะ ได้ เพราะว่ามันก็มีแอลกอฮอล์ด้วยใช่ไหม ก็คือแบบได้ทุกวัยเนาะ ไปแล้วไปแล้ว